กินเลยครับ
อ่ากินเลยค่ะอ่ะเชฟ
กินเลยครับ
เอาเชฟยื่นเชฟยื่นเชฟยื่นพร้อมเอาแล้วนะพี่พร้อมอย่าเช็ดแม่
พี่พร้อม
เขาให้มือเปื้อนได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยล้าง
อันนี้เปื้อนได้ครับ
ใช่ใช่วางบนแป้งเลย โอเค
ว้าวเอา
คล้ายๆกันครับ แล้วก็ค่อยๆกดขอบ
เห็นไหม
อุ้ย
อยู่น
อุ้ย
ชอบ
ะ
อันนี้นะ
ไข่โรตีมากกว่า
อ๋อเขาขายโรตี
มันต่างกันยังไงอะครับพี่พร้อม
ดูป๊าป๊าทำก่อนอ่ะดูดูดูเอายืนดูดูดูป๊าป๊าทำน่ะ
อ่ะ ดูป๊าป๊า
โอ้ยพร้อม
ให้กำลังใจหน่อย
อุ้ยป๊าป๊าระบายสีอะไรอ่ะเอาทาด้วยได้ไหม
ทำไม่กินหน่อยครับ
เอออย่างนี้ เออมันเอามาตีเลยอะไรอย่างนี้ เออ
แล้ว
นี่พี่อยากกินเลยครับ
อยากกินเลยครับอ่ะ
ใจอดใจรอไม่ไหว
แม่
อันนี้ขายขายเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ฮะ
แต่ว่าถ้าลูกค้า
บาท
ห้าสิบบาท
ทำไม่ชอบอ่ะ
อ่า
ก็จะแอบ
เอ้ย
มันจะส่ง
อุ้ยพี่พร้อม
อ๋อหนึ่งรอบก่อน
เอ้ยดูดีเลยอยากกินแล้วอ่ะพี่พร้อมอุ้ยน่ากินอ่ะโอ้ยพอ
ใช่หนึ่งรอบก่อน
ใส่หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็ละลาย
แล้ว
อันนี้
ไง
แล้วแต่แต่ว่า
อันนี้พี่พร้อมไม่ชอบจับชัวร์เพราะมัน
เออ
ยืย
ใช่
งาม
ถามบอกพี่ไก่มีนมอัดเม็ดไหมคะ
จริงๆก็กำได้เลย
เออ
เก่งมาก
ขู่ทำไมฮะลูก
ชีสก็คือเรียงแบบ
อ้าว
ว้ายจะกินแล้ว
อย่าเพิ่ง
ให้มือได้
เอ
เอออย่างนั้นแหละ
อกินวันนี้ครับผม
โอเคโรย
เออ
กินวันนี้ครับผมเออ
โรยโรยให้ทั่วๆนะ
ปล่อยพลังไปเลย ปล่อยพลังไปเลย
เออโรยโรยให้ทั่วโรยโรยให้ทั่ว
ปล่อยพลังไปเลย
พี่พร้อมอยากกินแล้วอ่ะไป
เร็วโรยโรยให้ทั่ว
เออใส่อารมณ์ด้วยใส่อารมณ์ด้วย
เอออันนี้นี่ตรงนี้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 
โอ้สวยงาม
เหมือนร้านค้าเลยอะ
พี่พร้อมมันเท่มากเลยนะพี่พร้อม
พี่พร้อมทำ
อุ้ยชีส
โอ้
นะคุณทำ
เขาให้คนทำโอ้ยืดจริงเป็นชีสชีสยืดยืดกินเลย
อีพ่อชอบเลยเนี่ย
อืม
ไป
อืม
ลองชิมแป้งที่หมักเองครับ
อร่อยไหม
มันก็จะได้
พี่พร้อมแบ่ง.